กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮากำลังซักผ้าซักแพรให้ย่าพี่น้องเอ้ย สิ้นเพิ่นพี่น้อง ซักสิ้น ส่วนหลายก็มีแต่สิ้นนั่นแหละป้าลุงเอ้ย สิ้นกับเสื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง เวียกยังบ่แล้ว ซักเสื้อซักแพรซักสิ้นให้เพิ่นก่อนมื้อนี้ น้องแก้มบุ๋มก็สิได้ซักสิ้นซักแพรให้แม่ย่าก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังซักอยู่ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ยังบ่ได้ไปทางใด ก็สิได้ซักผ้าซักแพรเพิ่นแล้ว เฮาจั่งสิได้ไปพี่น้องเอ้ย สวยจักหน่อยพุ้นแหละเนาะ ให้ป้ามาแต่ดองก่อน ป้ากับลุงยังไปดอง ป้าลุงเอ้ย
เอามาขอตู้
ลูกสาวก็ว่า มาเอาเอิกมาขอตู้ว่าซั่นพี่น้อง เฮาก็ซักสิ้นซักแพรเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดให้เพิ่นก่อนเนาะ บ่อนอยู่บ่อนนอนแม่น้องแก้มบุ๋มก็ซักดูอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ บ่อนนอนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผ้าห่มผ้าแพรเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่แม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นคนซักคนอิหยังก็ได้พี่น้อง ก็เปลี่ยนกันนั่นแหละเนาะ ป้าไปงานดอง ย่านเพิ่นมา ย่านเพิ่นหิวอยู่หิวนอน เฮาก็สิซักให้ยายเนาะ เพราะเรามีเสื้อผ้านุ่งก่อน สิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดนะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มก็เว้าของเธอก็ผิดพลาดเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ แต่ว่า อันยาที่ว่าเขาเจ้ามาขายตอนนั้นน่ะพี่น้อง อันที่ว่าเขาเจ้ามาขายตอนนั้น FC ว่า ถ้าแม่น้องแก้มบุ๋มซื้อกินน่ะสิเลิกติดตามเลยว่าซั่นแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นป้าแม่น้องแก้มบุ๋มเป็นคนซื้อ เมื่อวานนี่แม่น้องแก้มบุ๋มบ่อยู่พี่น้องเมื่อบ้านเมื่อวานนี่เนาะเมื่อบ้านพ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จืดบ้านเกิดเฮานั่นแหละ และ เพิ่นอันนั้นพี่น้องป้ากับลุงนั่นเป็นคนซื้อขายงัวซื้อยาให้แม่กินนั่นเด้ยาแบบว่าที่สมุนไพรแต่ว่ากินแล สิลุกได้ย่างได้เพิ่นว่า ป้ากับลุงซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้ซื้อเนาะเฮาก็บ่ว่าหยัง เพราะว่าเงินก็เงินเขาเนาะ เฮาก็สิบ่ว่าหยังพี่น้องเอ้ย ซื้อก็ซื้อโลด แต่ว่าให้เชื่อนะแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะบ่เป็นคนเชื่อคนง่ายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องแก้มบุ๋มเคยเจอแล้วย่านเขาเจ้ามา ต้มตุ๋นที่ว่ามารอบก่อนนี่นะพี่น้อง ที่ว่ามารอบก่อนนี่ก็มาเว้าแบบนั้นแบบนี้แม่น้องแก้มบุ๋มถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งอยู่ได้รอบก่อนนี่เนาะตอนอยู่ทางเฮือนน่ะพี่น้อง คนนั้นแหละมาน่ะ มาขายยาน่ะพี่น้องเอ้ย ยาสมุนไพรเพิ่นว่า 6,000 ปลายกว่าบาทปกตินั่นป้าแม่น้องแก้มบุ๋มว่าปกติน่ะ 7,800 เพิ่นว่า อันนี้น่ะเขาเจ้าลดให้เพิ่นว่า เขาเจ้าลดให้เหลือ 6,000 ปลาย แต่ให้แม่น้องแก้มบุ๋มเชื่อน่ะบ่เชื่อพี่น้องเอ้ย ดมยานี่เนาะอันแบบว่าสิเป็นสมุนไพรแบบว่าเขาเจ้ามาขายนี่แม่น้องแก้มบุ๋มบ่เชื่อเลย แต่ว่าแล้วแต่ผู้สิซื้อเนาะป้ากับลุงเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ ซื้อมากินพี่น้องเอ้ย ซื้อมาให้เพิ่นกิน แต่ว่าเฮานั่นมันไปลง6,000 บาทนะโอ้ยขวดหนึ่งสองขวดหนึ่ง บ่ซื้อดีกว่าปะลุงเอ้ย เสียดายเงินเพื่อสิหาได้ ตอนนี้เฮาก็ซักสิซักแพรให้เพิ่นเนาะ เปลี่ยนกันกับป้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าป้าเพิ่นบ่ค่อยอยู่เฮาก็ซัก ลายหูลายตาพี่น้องก็ต้องได้ส่องเบิ่งว่าจักนาทีแหละแม่น้องแกบอก <laughs> เจ้าโอ้ยปลาลุงเอ้ย ผิดพลาดนั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปลาลุงเอ้ยที่แม่น้องแก้มบุ๋มเว้าผิดพลาดหยังก็เนาะ ติเตียนเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าหยังเนาะเฮาก็ปึกแน่เนาะ แต่เขียนมาก็ต้องมีคนอ่านให้ปะลุงเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มปึก ปึกขนาดเลยจังวะ ติเตียนเข้ามาได้เด้อ เป็นเสือดำเพิ่นพี่น้องเพิ่นหมักหนุ่งแท้ๆได้เสือดำตัวนี้ เสือดำคามพี่น้องเพิ่นหมักหนุ่งสุดใจของเพิ่นเลย พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากพี่น้องให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อปะลุงให้ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี